สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนฮัลโหลได้ยินไหมคะโอ้โห oh, oh, เสียง oh. เสียงแรงไปเสียงเสียงลม บรรยากาศเที่ยวทะเลกันค่ะ เบื้องหลังภาพสวยนะฮัลโหลสวัสดีค่ะใครมาเอ่ยมองไม่เห็นแดดมันจ้า ใครใครมาคะนี่นี่ใครมาคะใครอะใครใครบ้างคะสวัสดีเป็นพื่อนให้หน่อยค่ะอ่านสิคะใครมาอ่านที่เห็นไหมคะมองเห็นไหมคะไม่เห็นนะสิมองไม่เห็นมันจ้าอ่านสิคะโปรไฟล์หนึ่งหนึ่งกัดกัดกัดวาลีอ่ะค่ะฮัลโหล แดดมันจ้ามากเลยมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวย้ไหม

ปรากฏว่าไม่ได้ภาพนะสายหายหมดเลยย้อนโอ้โหกําลังสวยนะคะนี่ตากล้องกํลังแบบ <g ül> ต,าตามตามกล้องกับนางแบบไปค่ะไปดูซิว่าเขาทำอะไรกันเขาก็ถ่ายรูปกันไงถามพี่ลึกโอ้โหนะคะ ดู่าของนี่คือที่มาของภาพสวยนะทำไงอยาจะไม่ให้มีภาพเด็กติดอยู่ แบบขอแบบว่าหลายอย่าหลายครั้งนะคะ,ะครั้งเดียวแบบว่าเทคเดียวผ่านนะคะไม่เอาเห็นทุนนท่นด้วยเอาแบบทะเลลุ้น ฮัลโหลคะเลพื่เพื่อนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะสบานที่มาแห่งภาพมดงาม มาแนละ้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะช่างภาพกว่านางแบบนะคะนี่ยอมลงทุนเลยนะเนี่ยกลางแดดเรี่ยงๆเลยนะคะเที่ยงวันเลยนะคะเย้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์ให้นะคะ ไคะสวยสวยมากเดี๋ยวให้ดูสวยมากท่าอยู่ไหนหน้าอยู่ท่าสวยไงเอาท่าสวยปะล่ะนี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมเก่งไหมล่ะ ตายแล้วไม่น่าถ่ายดีเลยบอกแล้วเรื่องใหญ่เลยเห็นไหมถ่ายดีแล้วเป็นเรื่องเลยคือแกอ้วนไหม,อไมไยอมแพ้นั่งแบบยอมแพ้ค่ะ <c oughs> คนใกล้บนตรงนั้นเขืเร่อะไรนะอะไรสะพานแต่ก็ไม่น่าจะใช่อะไรสักอย่างที่ยื่นออกไปในทะเลยกขาสูงสูงสิคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบ ในร่มอ่ะเยอะมากจะเสียงลมกันนี้เสียงลมมันอู้นะอ้าวผัดกันนะคะตากล้องไปถ่ายเองบ้างใหญ่ค่ะพุงไปอ้วนค่ะ <laughs> ทีละทีแล้วดูสิร้นอนพอเหอะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้น้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆน,นะคะขอบคุณมากนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆน,นะคะ สวัสดีค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะบายสวัสดีค่ะบาย ยายคุณยายก็แบบว่านั่งรอยอยู่ข้างในเหลวทะเลใหญ่เลยมันมันมันสต็อปตรงไหนชานโอเค